นี่มันไม่ใช่ขี้ธรรมดานี่มันคือขี้ช้าง
โอ้
คุณลองดมดูซิว่ามันเหม็นหรือเปล่า
มีสารอาหารเยอะมากมาย ไหน
อ้าวล้อเลียนล้อเลียนเหรอล้อเลียนลิงเหรอเฮ้อ
เออ เออ
ฉันคือ
มาผมแค่เต้นเฉยๆผมอารมณ์ดี
โอเคพี่โลมาขอลิงเล่นน้ำหน่อยร้อน
เฮ้ยใจเย็นๆเล็ง
อากาศมันร้อน
โอ้ยพี่ก็ร้อนเหมือนกันเราเลี้ยงไดโนเสาร์เลยเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ว้าว
และฉันก็คือทีเล็กนี่เอง
จริงเหรอโอ้ยทีเล็กบินได้ เฮ้ย
ผมก็ขับรถได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงดิ
มาสิ มาดู ขี่รถเป็นไง
โอ้ ย โอ้ยท่ายากจัด ท่ายากเกิน
ไปแล้ว
เอ้ยไปไหนอะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ZooKeeper Simulator
สวนสัตว์สุดป่วน
ก็คือเราจะได้มาเป็นพนักงานในสวนสัตว์นั่นเอง ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์และกดติดตาม เอ้ย ฝากกดไลค์อย่างเดียวแล้วไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันในสวนสัตว์กันแล้วอ่า ผมนะเป็นเออเขาเรียกอะไรพนักงานอยู่ในสวนสัตว์ แล้วคุณล่ะครับเป็นอะไร
เป็นกุลิตัง
ผม กูลิงกูตังเขาเรียกลิง
เอาแสดงว่าคุณเป็นลิงใช่ไหมเนี่ย
คิว
ก็บอกอยู่ว่าเป็นลิงก็คือลิงสิจะให้เป็นม้าลายหรือยัง
<laughs>
ตันอยู่ไหน
ไงเรา
อะ ตันอยู่ไหน
เออ ตอนนี้พี่ตันอยู่ช้างครับผม อยู่ใน อยู่ในกรงช้าง เอ้ยเขาเรียกกรงช้างหรือเปล่า
ไหนอะ
สวัสดี
เอ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงรถเฮ้ย
นี่ขับรถ คืนนี้ขับรถค่ะพี่ตัน
เป็นไง
เฮ้ยคุณลิงจะมาทำผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตัน ตันที่ขับรถ
ทำไมคุณไม่หลบอ่ะ
อ๋อ
นี่แน่
ตัน ขึ้นรถกีตาร์มาดิ
โอเคได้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 เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอ้า
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกอดหลังคาไปแล้วกัน
ก่อนค่ะเหรอคุณคิดดีแล้วใช่ไหม
คิดดีแล้ว
โอเคในฐานะที่คุณเป็นพนักงานใหม่ของสวนสัตว์นะครับผมจะพาคุณเยี่ยมชมแล้วกันนะครับนะว่า
โอเคได้เลย
สวนสัตว์ของเรามีอะไรบ้างอันนี้คือเอ๊ะ
เอ้ย
นี่คือสวนสัตว์อันนี้คือบ้านของผมเอง
อ๋อเอ้ย
ใช่แล้ว อันนี้คือบ้านของผม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณจอดอะไรอย่างนี้
คุณเข้าไปอยู่ข้างในกับผมได้นะมาสิ
แต่ผมไม่ใช่ลิงนะ
คุณก็หน้าเหมือนอยู่นะ
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้
อันนี้คือพี่น้องของผมเอง
เขาชื่อว่าอะไรเหรอ
อันนี้เขาคือซีซ่า
ซีซ่าแล้วคุณน่ะชื่ออะไร
ผมซาซี่
ซาซี่แล้วคนนู้นล่ะคนนี้คนนี้ล่ะคนนี้
เป็นพี่น้องกัน
เอาไปนะ
คนนี้คือซูซู
ตระกูลซอโซ่อย่างมัน
ตระกูลซอโซ่
โอเค
แม่ชื่อเซียว
เอาไปพ่อพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อโซม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ย
โอ้ย เพื่อนคุณตกน้ำไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เพื่อนคุณตกน้ำไปแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนผมเล่นน้ำ
ไหนอะ
ไม่ได้ผมผมจะพาคุณมาดูนี่เออมันมีมันมีเด็กอะหลงเข้ามาอยู่ในกรงผมอะ
อ๋อ เหรอ ไหนอะคนไหน
นี่แหละขึ้นมาสิ เนี่ยเจ้าเด็กเนี่ยมันหลงมาคุณเอาออกไปให้หน่อย
อ้าว อ้าวแล้วพามาได้ไงเนี่ยโอเคได้เลย
ออกไปเลย
ไป
ยอมเลยยอมเลย
ออกไปออกไปผมไม่ชอบเด็ก
ออกไปออกไปออกไป
เราจะกิน
ผม
เอ้า
ให้หมด
เดินเดินเดินหนูลุกขึ้นอย่าเพิ่งเล่นน้ำลูกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนลูก
เฮ้ย ออกไปเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ห้ามเข้ามาในนี้นะที่นี่
โยนเลย
ที่นี่คือที่ของลิงไปให้หมดทั้งคนทั้งสัตว์
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ออกไป
กำลังจะออกใจเย็น
ไปให้พ้นทางอุ้ยผมได้กล้วยแล้วอ๋อคุณเอาอาหารให้ผมเหรอขอบคุณนะ
ได้เลย
ขอบคุณนะขอบคุณมากขอบคุณมากไอ้
ไป
ปล่อย ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
เอาเอาอันนี้ไม่ใช่เด็กอะโทษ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 
อันนี้ลิงค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่เด็กค่ะ
โอเค ว่าแต่เราสามารถกินกล้วยได้หรือไม่อ๋อกินไม่ได้
เออลิงเออกล้วยมันเป็นของลิงครับ
อะ อ่ะไปตามเก็บนะไปตามเก็บไปตามเก็บไป
เพื่อ
ไปตามเก็บ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะ
ไปดูแล้วอ้าว คือว่าคุณทำกับผมอย่างนี้โอ้ยเร็วมากเลยทุกคน
เป็นไงแล้ว <laughs> การกิ้งของผมจำไม่ได้หรอก
เอ้ยจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมหนีเข้าไปในกรงช้างดีกว่าฮึบโอเค
อ่ะ
ช้างจ๋าช่วยด้วย
อ่ะ
เอ้ย
ช้างจ๋าเฮ้ย
ผมสามารถ
อุ๊ยเจ๊
กีตาร์ เก็บอุจิ
เอ้ยคุณถืออะไรอ่ะ
อุจิ
อ้ายอะไรเนี่ย
<laughs> มันคืออุจิไงครับ
เฮ้ย เฮ้ยนี่กล้าทำอยู่สวน
ก็คือขี้ช้าง
มันก็ โอ้
โอ๊ย กล้าทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงเจ้าลิง
ดีแด่ดีแด่เหม็นไหมล่ะ
ไอ้ลิงหลบได้ ฉันจะไปเอาขี้ฉันจะไปเอาขี้มาป้ายหน้าเธอเอาฉันเก็บไม่ได้ทำไมอ่ะ
ก็คุณเป็นคนไงครับ
อ๋อลืมลืมลืมกัดจะเล่นขี้กับสัตว์ซะหน่อย
อันนี้ เอ้ยคุณเล่นขี้ด้วยเหรอ นี่มันไม่ใช่ขี้ธรรมดานี่มันคือขี้ช้าง
โอ้มีสารอาหารเยอะมากมาย
คุณลองดมดูซิว่ามันเหม็นหรือเปล่า
ไหน
อ้าวล้อเลียนล้อเลียนเหรอล้อเลียนลิงเหรอเฮ้อ
เออ เออ
นั่นคือ
มาผมแค่เต้นใจผมอารมณ์ดี
ขี่ช้างได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนดูสิ พี่ช้างขอขึ้นหน่อยได้ไหมพี่ช้าง
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้
ถ้าขึ้นได้นี่จะได้นะ
ไม่ได้อะ โอ้ยช้างนี่แน่
ทำไมไม่ได้ เอ้ยอุ้ยคุณต่อยช้างกระเด็นมาโดนผมเลยเหรอ เกิน อุ้ยช้างล้มเลย
ช้างตายแล้วโดนตบทีเดียวอาปากอ้าว
เอ้ยเอ้ยคุณเอ้าคุณเป็นอะไร
เป็นลิงไง
เป็นอะไร
โอ้ยช่วยด้วย
คุณเป็นอะไรเป็นอะไรลงไปนอนทำไม
โอ้ยขอลุกก่อนดิโอ้โห
ลงไปนอนทำไมลงไปนอนทำไม
โอ้ยไม่ให้ลุกเลย
ลงไปนอนทำไมลงไปนอนทำไม
โอ้ยขอลุกก่อนลุกก่อนนี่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 
มนุษย์บ้าอำนาจอ่า
หนีก่อนหนีก่อนเจ้าลิงหนีหนีผมพาทัวร์ผมพาทัวร์อันนี้คือแมงมุมนะครับ
อ่า มนุษย์บ้าอำนาจ โอ้แมงมุม
แมงมุมทูรันทูล่านะครับมีพิษร้ายแรงมาก
จริงเหรอ
ใช่ครับถ้ากัดคนเข้าไปมีคนตุยเลย
โอ้ว้าว
คุณตัวเป็น
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ
นี่ไงจริงนี่ไงคุณดูดิมันหลุดมาเอ้ยแมงมุมหลุดมาแล้วนะ
ไหน
เมื่อกี้คุณต้องเอาแมงมุมไปใส่เอาไว้
อ๋อผมเก็บผมเก็บไปแล้วอ่ะโทษที
ใช่เอ้าคุณอย่าบอกว่าคุณกินนะ
ใช่ผมกินเข้าไปแล้วอ
มันไม่ใช่แมงมุมทอดนะ
อร่อยมากเลย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ
โลมา
เฮ้ยลองไปได้ไหม
ใช่ครับ
โอ้คนเยอะมาก
ไปได้ไหม
ไปได้สิ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้สิ
ขึ้นแล้วก็กระโดด
โอเคพี่โลมาขอลิงเล่นน้ำหน่อยร้อน
เฮ้ยใจเย็นๆลิง
อากาศมันร้อน
โอ้ยพี่ก็ร้อนเหมือนกัน
เออคนดูคงงงว่าลิงมาจากไหนมาโชว์ ลิงว่ายน้ำโชว์ครับทุกคน
เออตึงไงตึง
ดูดากลิงด้วย ทำไม
เขามาเพื่อดูดักลิงเหรอ
<laughs> ทำไมดากลิงมันมีร่องรอยอะไรไม่รู้อ๋อนี่คือเจ้าหน้าที่
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคุณเจ้าหน้าที่ครับ
เออผมมาเป็นพนักงานวันแรกผมต้องทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่ตอบไม่ตอบ
เขาจะกำลังจะบอกแกเลยว่าให้เก็บอัพ
เออ
เป็นลมแดดไปแล้วเหรอ
อะไรเป็นที่สโตก
เฮ้ยอันนั้นมีถังอะไรอ่ะ
ทั้งปลากินไหมกินไหม
เฮ้ย
กินนี่
ปลานิโม
ปลานีโม
เฮ้ยโยนโยนไปให้ปลาโลมากินไหม
อ๋อปลาโลมาเอาไป
เอากินกิน
โอเคไม่รู้กินหรือเปล่าแต่ลงไปแล้ว
มันไม่กินอ่ะ
สงสัยมันอิ่มอยู่
มันหมุนอย่างเดียวเลยอันโลมาใส่ถ่านมันอะหมุนทั้งวันเลย
เออใช่สิดูดิหมุนอย่างเดียว
ดูดิ
เดี๋ยวไปดูหน้าคนดูหน่อยดิคนดูก็นิ่งเหลือเกินไม่มีอารมณ์อะไรเลย
จริงไม่มีแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอเคเจ้าหนูน้อยเมื่อกี้ดูโชว์โลมาเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างกับโชว์
รู้สึกอ้าว
เออ
มาทำตามเลยครับ
<laughs> คุณขึ้นรถไหม
หุยรถยังยาว
ได้เลยเดี๋ยวขึ้น เฮ้ย
ในการที่คุณมาเป็นพนักงานคุณจะต้องขับรถด้วยนะครับ
โอเคคุณคุณเป็นคนพูดนะคือใช่ไหม
ใช่แล้วคุณขับรถเลยอ้าวยินดีต้อนรับลูกทัวร์ทุกท่านนะครับนะ
โอเค
ทำไมพ่อไม่นั่งอ่ะ
กรุณาเก็บสัมภาระด้วยนะครับนะระวังโทรศัพท์โอ้ยรอด้วยรอลิงด้วย
เอา เอาเอา
โอ้ยรถแรงจะเอ้า
เอา
ทุกคน
เอาลิงด้วย
มาแล้วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ทุกคนระวังตัวนะครับเพราะว่าเออคนขับจิตใจไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ ไปเลย
คุณว่าผมบ้ากันเหรอ
อันนี้อ่ะไปสิเอ้า <laughs> รีบมารีบมาทุกคนรีบตามมา
เออเอาใหม่ครับโทษทีครับพอดีไม่ได้มองทางครับเมื่อกี้
และนี่คือในส่วนของฮิปโปโปเตมัสนะครับ
ใช่แล้วครับ
ตดของฮิปโปรุนแรงมากนะครับนะถ้าใครได้ดมตดของฮิปโปแล้วจะสดชื่น อันนี้คือเสือนะครับนะที่มันนิ่งๆคือถ่านมันหมดนะครับทุกคน
เออ ต้องเติมถ่านเออ
<laughs> เฮ้ยขับดีๆหน่อย
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
เจ้าพนักงานใหม่ขับดีๆหน่อย
เออ
ขับให้มันดีขับให้มันดี
โอเคโอเคขอโทษทีโทษที
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับพอดีรับพนักงานเข้ามาใหม่และนี่คือบ้านของผมเอง
นะครับ
ประกอบไปด้วยซีซ่าและซูซู เอาเอา
อ๋อ เดี๋ยวนะครับพนักงานปวดฉี่ครับ
โอเคครับ
พนักงานปวดฉี่ครับพนักงาน
พนักงานปวดฉี่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่ต้องรอนานเดี๋ยวลิงจะขับให้เอง
เอ้ยใจเย็นครับผมพกผมพกตัวส้วมมาแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้นี่มันหัวถั่วส้วม
Skibidi บบบบบบ yes yes โอ้ย
เออ <laughs> ไปก่อนละ
โอ้ยเอาด้วยโอ้ย
นี่คือ นี่คือทัวร์นรกโอ้
โอ้
ยรถระเบิด
ย
ลูกทัวร์เป็นไงวะโอ้
โอ้ย
ย
ระเบิดหมดเลย
เหลือแต่ชื่อ โอ้โหโอเคทุกคนยังนั่งนิ่งกันอยู่คงเพลิดเพลินมากเหมือนตกอยู่ในภวังค์ <laughs> อันนี้คือกระป๋องอะไร
เฮ้ย
ป๋องน้ำเหรอกินได้ไหม
เดี๋ยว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 ทำไมเดี๋ยว
ทำไมครับทำไมครับ
ห้องน้ำผู้ชายไอ้ห้องน้ำผู้หญิงมีโถส้วมเลยเหรอไอ้ห้องน้ำผู้หญิงมีโถนี่โถฉี่ได้เหรอ
อ๋อเผื่อว่าบางคนนั่งนานไงครับ
อ๋อ
ทางสวนสัตว์เราก็มีแบบยืนด้วยเผื่อผู้หญิงคนไหนต้องการยืนฉี่นะครับนะเผื่อเขาเบื่อนะครับสามารถยืนฉี่ได้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงไไม่มีหาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยพี่ต้า พี่ต้าก็พูดเกิน
โอเคเอ้ยอันนี้คือส่วนนี้เรากำลังก่อสร้างนะครับนะทุกคนนะ
เอ้ยโทษ โทษ อ่าผม
เรากำลังจะนำ
เขาเขาบอกว่าไม่ห้ามห้ามเข้าแต่ผมก็จะเข้า
ห้ามเข้าห้ามเข้าอันตรายนะทุกคนนะ
ใช่ใช่อันตรายมาก
แต่ผมจะเข้า
อันนี้คือท่อที่ต่อมาจากโถส้วมนะครับนะตรงนี้แหละ
โอ้โห
โอ้ซีบีดีแล้ว
อ๋อ ท่อขี้อะไรเอง ผมเลยอยากจะกิ้งเหมือนคุณจังเลย
คุณก็กิ้งสิ
กิ้งไม่เป็นเต้นได้อย่างเดียว
ล้อเลียนอย่าล้อเลียนอย่าล้อเลียนลิง
เออ เอ้ยมันเป็นท่าเดินของผม
โอเคนี้ในส่วนนี้เป็นของโซนฉลามนะครับนะ
เฮ้ยฉลามจริงหรือไหม
ถ้าใครที่เบื่อการใช้ชีวิตแล้วก็ให้ทุกคนมาจบชีวิตที่นี่ได้นะครับนะ
อ้าวแล้วคุณอยากจบชีวิตเหรอ
อันนี้เพื่อนผมรู้จักกันรู้จักกัน
เขาชื่อว่าอะไรเขาชื่ออะไร
เขาชื่ออารูอะ
อ๋อ โดนกัด
เขาไม่ได้กัดเขาแค่ทักทาย
อ้าวเหรอเขาชื่อ
นี่คือการทักทายของเขา
เขาชื่อว่าอะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
อารู
อารู
อารูเป็นน้องของอารี
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอ้ย
อ้าวอ้าวไหนไหนบอกเขาเป็นเพื่อนคุณไง
เขา ผมวูบผมวูบผมว่าคุณขึ้นมาดีกว่า ผมให้อาหารเขาก่อน
เอ้ยแต่ผมเป็นมิตรให้กับเขาอยู่นะ
เราได้สั่งสัตว์มาใหม่นะครับนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทุกตัวเฮ้ยเฮ้ยนี่เราเลี้ยงไดโนเสาร์เลยเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ว้าว
และฉันก็คือทีเล็กนี่เอง
จริงเหรอโอ้ยทีเล็กบินได้ เฮ้ยสายพันธุ์ใหม่ทีเล็กบินได้
ทีเล็กโอ้โหดูกระเดากระเดา พุงกระเพื่อมเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ที่นี่มีหลายตัวเนี่ยมีเอ่อทีเล็กนะครับแล้วก็จะมีเอ่อแรปเตอร์
มี ใช่และที่นี่คือไดโนเสาร์เราไม่ธรรมดานะ
ทำไมทำไมครับ
คุณมาทางนี้สิผมจะโชว์อะไรให้ดู
หนึ่งผมออกไม่ได้เอาใหม่
เดี๋ยวผมพังให้คุณหลบไป
ออก คุณทำอะไรอ่ะใส่หัวงองแงงงองแงกเหรอ
ผมจะพยายามจะงับอันนี้อยู่คุณออกได้ไหม
ออกไม่ได้อ่ะผมขอขี่คุณได้ไหมอ้าวหุยโอ้ยไม่ธรรมดา
ออกได้ไหม โอ้
คน
โอ้
คนสามารถ
อันนี้คุณกินอะไรมาเนี่ย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเหรอ
ผมดื่มเนเจอร์กิฟต์ครับ ขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ไหวเอ้ยอย่าชน
โอ้ยไดโนเสาร์ขึ้นมาอ้าวโทษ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 ไดโนเสาร์
ไอ้คนทำร้ายสัตว์ได้ยังไงเนี่ยคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาได้ไหม
คุณคิดผิดแล้วคุณจะท้าไฟกับผมอ่ะผมก็ขับรถได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงดิ
มาสิ มาดู ขี่รถเป็นไง
อ้าย ไอ้ท่ายากจัด ท่ายากเกิน
ไปแล้ว
เอ้ยไปไหนอ่ะ
นี่ผมพาทัวร์
เหมือนจะไม่ใช่ทีเล็กเหมือนจะเป็นแย้ยักษ์คนนี้
มาเลยโอ้โห
เจอแต่เพนกวิน
เมื่อกี้เจอเพนกวินด้วย
โอ้มีแพงมีแพนกวินด้วย
เอ้ย
ใช่แล้ว
ไปหาเพนกวินนี่
ผมรู้สึกว่า
โอ้ยหลบทางหน่อยครับโอ้ยโทษครับโทษครับ
หาเพนกวินนี่
ผมขับนานๆแล้วผมเริ่มปวดหลังไง
เก่งหลังเลยอ่ะ
ฉันอยากกินเพนกวินในกรงนี้นายไปเก็บไม้ฉันหน่อยสิ
โอเค เดี๋ยวฉันไปล่ามให้นะโอเค
นี่นี่เอาเอาตัว
พ่อกระโดดได้ไหม
เอาตัวนี้เลย
เอา
พ่อพ่อกระโดดได้ไหม
เอาตัวไหนโอเคได้เลยเอาตัวนี้ใช่ไหม
กระโดดได้เดี๋ยวรอ เอาตัวนี้แหละมันอ้วนดี
อุ้ย
เอามาให้ฉันหน่อยฉันอยากกิน
เออ
ไหวไหมเพื่อน
นึงนะโอเคฉันได้เนื้อมาแล้วนี่เนื้อ
โอเคทำไมเนื้อมันชิ้นเล็กจังโอ้ยไม่ใช่
ไม่
นี่มันระเบิดนายจะ
อ้าวฉันมองผิดเหรอโอเคขอโทษขอโทษ
วิ่งได้ไหม
วิ่งได้วิ่งได้แค่นี้แหละเฮ้ยฉันจะกินอูฐดีล่ะเพื่อน
อ่ะฮะโอ้
มีอูฐด้วยไดโนเสาร์กินอูฐได้ไหม
กินดิ
ฮะทำไมนายไม่ไปกินพวกยีราฟอะไรอย่างงี้เนาะ
เอ้ย
คุณทำอะไรอ่ะ
มาดูดิ มาดูดิไดโนเสาร์
คุณทำอะไรไหนอ่ะ
ไดโนเสาร์
ไหน
ผมอยู่นี่
มองไม่เห็นโอ้ยขี้โอนะโอ้ย ข้าตึง รับน้ำหนักไหวได้ไงเนี่ย
โอ้ อันนี้อูฐแบบว่าข้างในน่าจะเป็นเครื่องกลนะเป็นเหล็กนะ
โอ้จริงด้วย
นายลองดูนายขี่ได้ไหมไป ขี่อูฐกับฉันดีกว่า
วัยรุ่นขี่อูฐ
ไป มามามานี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเค
เร็วเร็วเร็ว
มันจะขึ้นนะเอาหนึ่งโอ้ตัวนี้ใช่ไหมโอเค
เลือกเลยโอเค
โอเคไป
แข่งกันนะเปล่า
ได้เลยไปดิ
มาเลยมา
ไป วู
วัยรุ่นขี่อูฐโอ๊ยไป
้ เขา
ฮิฮิกบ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 เอ๊ะ นั่นมันหมานี่หว่าไป
อู
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับ
มันจะร้องว่าไงอูดอูดไอ้แล้วเนี่ยอูดอูดเหรอ
ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้นะ
อูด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 
ถ่ายรูปได้นะครับใครอยากเห็นไดโนเสาร์ขี่อูฐนะครับเชิญทางนี้เลย
อูดอูด ไดโนเสาร์ขี่อูฐ
ดูฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ
ขี่ไดโนเสาร์ได้ปะ
ขี่ฟรีนะครับขี่ฟรีนะครับ
ฮะ
ขี่ไดโนเสาร์ได้
เออเดี๋ยวผมลองดูดิ เอ้ย
เอาจริงดิ
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
ขี่ไดโนเสาร์เหรอ
แล้วขี่อูฐยังอ่ะ
พี่ตันขี่อ้าว อ้าว
อ้าว
ทำร้ายผมทำไมคุณพนักงานใหม่
เกิดอะไรไม่รู้ ไอ้ ไม่ผมยังไม่ได้ทำร้ายเลยผมแค่เดินชนเอง
โอ้ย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 ผมลุกไม่ได้เลย
อ้าว อุ้ยไอตัวนี้มันดุ
ดูเหรอติดบั๊กอะ
รู้ไหมเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยมาจากอังกฤษเลยนะ
ชื่ออะไร
ชื่อสมชาย
อ่ะทำไมชื่อไทยจัง
พอดีก็ลูกครึ่งไทยลูกครึ่งไทย
อ๋อลูกครึ่งไทย
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ขี่ขี่อูฐจัง
เฮ้ยเต่าเหรอ
มันไม่ใช่เต่ามันเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะกินไดโนเสาร์กันเองแล้วเหรอ
ผมเล่นน้ำก่อนผมร้อน
ได้เลย
โอเค
อ้าว
แอบฉี่ด้วยแล้วกัน
โอ้โห โอ้ชีสุด
ผมอึตรงนี้เลยได้ไหม
เอาเอาลองดู
เอ้ยเอ้ยดิ
อึไม่ได้ดิอึไม่ออกคนดูเยอะ พี่ชาย เหมือนผมจะล้างตูดไม่เกลี้ยงพี่ชายช่วยดมหน่อยว่าผมล้างเกลี้ยงหรือเปล่า <laughs> ช่วยเช็ดตูดให้ผมหน่อยเอ้ย
ไอ้ไอ้
ให้เช็ดตูดไม่ได้อุ้มปล่อยลง
ดะดะ
ปล่อยสิปล่อย ปล่อ
ได้เลยไป
ย
ค่ะพี่เอาอูฐดิอยากอยากให้พ่อขี่อูฐอ่ะ
อะไรนะ ขี่อูฐดีกเหรอ
ขี่ไปแล้ว
ใช่
ขี่ไปแล้วอะดิ
ขี่แบบนานๆเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยว
จนกว่าจะเมื่อยมืออ่ะ
ขี่โอ้โห
โอ้ โหโอ้โห
มา
ไป
ตามคำขอรีบมาครับคุณพนักงานใหม่
เอาเอาคุณอูดเอาคุณอูดผมเป็นลมแดดแล้ว
คุณให้เอา
เอา
heat stroke อูฐ heat stroke แล้วตอนนี้
เอา
อุ้ย
อุ้ย
ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอเคอูฐมาไป
โอเคไป
ไปแก๊งขี่อูฐมาเลย
อู้
เฮ้ย
สนุกจังเลยอ่ะ
อุดอุด
หลบหน่อยเจ๊หลบหน่อยเจ๊
เจ๊หลบครับเจ๊
ไม่อยากเป็นศพอย่าศพตาแบงค์นะครับหลบหน่อยอันนี้เป็นร้านขายของฝากนะครับนะ
โอเคเราจะขับเข้าไปเลย
เออผมคุณเข้าได้ผมก็เข้าด้วยเอาเดเอาเดมีพวกตุ๊กตาคิงคอง แล้วก็มีนกแก้วด้วยนะครับนะ
นี่ไงเอาไหม ผมซื้อให้
โอ้โห ขอบใจมันไม่เข้ากับหน้าตาผมเลยนะไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย
เอาคุณไปแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรอะ เวทนมันนันรี่คืออะไรเหรอ
เวนเทนไหน
ตรงเนี้ยมันคืออะไรคุณรู้ไหม
อ้าวมันไม่ขี่อูฐอ่ะ
ไหนผมจะไปหา
ผมอยากรู้ไงตรงนี้มันคืออะไร
ไหนตรงไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
ใช่
ถ้าไม่รู้เราก็เข้าไปดูส
เข้าไปดูเข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
ิ อ่ะช่างงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปให้
แล้วผมติดผมติด
ลบ อ้าว
ผมติดบั๊ก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอ่ะโอเค
โอเคขอบใจมาก เฮ้ย มันมีไดโนเสาร์คอยาวด้วยเหรอ
จริงดิ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
ไปขี่ได้ไหมอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวลองดูดิ
ไปขี่ได้ไหม
อ้าวมีไดโนเสาร์ตายด้วยครับคุณพนักงานใหม่
จริงเหรอ
รีบมาเร็ว
โอเคกำลังไปหาทางออกอยู่หาทางออกไม่เจอ
ไดโนเสาร์เป็นลมแดดไปแล้ว อ้าว
โอเคเจอแล้ว
รีบมา
ขี่ได้ไหม
ขี่ได้ไหมเหรอ
โอเคไป
ขี่ไม่ได้ดิ
ไหนตัวไหนตุย
เนี่ยมันตุยแล้ว
ไม่มันนอนเฉย
ไม่นะ
มันนอนเฉยพี่ตาล
ไม่นะ
ใช่เหรอ มันนอนหงายท้องเลยอะอะ
ได้
นี่ไง โอ้คอหักเลย
ไกลเกินเกือบตกน้ำเลยเนี่ย
ถ้าตก
อ๋อ
เฮ้ยน่าน่าลูกสาวนี่ได้ไหม
ไดโนเสาร์
ลูกสาว
อัน
ทำไม
ลงน้ำ
นี้ไงมันไม่ตาย
ไม่ตายเหรอโอเค
มันแค่นอนหลับเฉยๆแล้วก็บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เอ้ยมันหลุดออกมาจากกรงแล้วเดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่น หนีมา
เออหนีก่อนหนีก่อนหนีหนีหนี
หนีมาหนีมา หนีมาเอ้ยคุณอุ้มมันเข้าไปทีอุ้มเข้าไป
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอุ้มก่อน
อุ้มอะ
อ่ะ คุณทำผมทำไม
ใครทำใครผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณอย่ากล่าวหาผมนะผมไม่ชอบนะ
สงสัยสงสัยคอมันสะบัดมาโดน
ผมไม่ชอบคุณอย่ามาใส่ร้ายผม
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไปเข้าไปเข้าไปโอเคให้มันนอนอย่างนี้แหละอุ้ย
ป่าป่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไร
เมื่อเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริงๆนะ
โอ้ย ทำอะไรก็แล้วไป ก็แล้วไปเอ้ยถืออะไรอ่ะอ๋อ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
อ๋ออะไรมันไปหมดเลยมันไปหมดเลย
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อันนี้คือขี้ไดโนเสาร์เหรอบนนี้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นบ้านพักเหรอ
บ้านพักคนชราเปล่า
บ้านพักคนงานไง
อ๋อ
เอ้ยผมอยากขึ้นอันเนี้ยกระเช้าอันเนี้ย
ก็ คุณก็ขึ้นมาสิ
ขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นไม่ได้อะ
อ้าวไอ้เราด้วย
ไปแล้วลาก่อน
ไอ้
นี่คือหนทางในการหนีออกจากสวนสัตว์ ลาก่อนโอ้
อ้าว
คุณตาทำกับกีตาร์ทำไมอ่ะ
ย เอ้ย
เดี๋ยวเราจะได้มาขึ้นมาพร้อมกันไงไม่ใช่ไร
โอ้ยใจร้ายคนใจร้าย คนใจร้าย
อ้าวอ้าว
ไปไหนแล้ววะแล้วพี่ตามไปไหนแล้ว
อ้าว อยู่อยู่เสาชิงช้า
เสาชิงฉาอีกแล้ว
เสาชิงช้า
เสาชิงฉาอีกแล้ว
โอเคขึ้นแล้วเจอกันบ๊ายบายอู้สนุกสุดๆไปเลยว้า
เอา สนุกจริงเหรอ
อยู่ข้างๆ
ว สนุก
อยู่ข้าง
เนี่ย
มากเลยสนุก
ไหน
ไป
มาก
โอเค
แล้ว
เลย
ถ้าลงมาฉันจะกินเธอเพราะว่าได้เวลาอาหารของฉันแล้วฉันรออยู่
อุ้ยกลัวจังเลย
อ๋อ
ไปแล้ว
กลัวจังเลยอ่ะ
ไหนไปไหนอะ
กลัวจังเลยอ่ะ
ไม่โดนแล้ว
ไปไหน ไปไหนอะ
ขึ้นชิงช้าตามไปแล้ว
เออแน่ไง
ที่โหนอ่ะ
อ้าวโอ้โหเผลอแป๊บเดียว ดูนี่
แบะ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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แบะแบะ
เล่นกับใครไม่เล่นล้อเลียนเหรอเอ้ยมันอยู่บนนู้นใช่ไหม
แบะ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 
เจ้าพนักงานใหม่ เลี้ยงไม่เชื่อง
ไม่เกลือไม่เกลือแม่
เดี๋ยวก่อน เอาละ
แม่
ดูดิอยู่ไหนนี่เหรอ
ไม่เกลือไม่เกลือ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เอ้าไม่โดนน่ะ
ทำอะไรอ่ะอ้า อ่อนจังเลยแม
<laughs> โอ้ย่จะเคลื่องระเบิดซะหน่อย
อ่อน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 
มาเร็ว
โอเคเดี๋ยวผมลงก็ได้โอ้
มาเลยลงมา เอาไปมีไข่ไดโนเสาร์ให้ด้วย
โอ้ยเอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
งับคองับคองับคอเลยงับคอเอาให้ตายเอาให้ตาย
อ้า
ฟื้นขึ้นมาก็จะงับคออีกนี่นะเอ้ย
ทำอะไรทำอะไร
ขอโทษ
น่ะ
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
คิดอะไรออกแล้วคิดอะไรออกแล้ว
ขอโทษได้ไหม ปล่อยผมไปเถอะ
นะ สาวชิงช้าเป๊บ
ผมขอโทษ ปล่อยผมไป
ผมจะปล่อยคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ปล่อยผมไปผมขอโทษ
โอเคได้เลยรอผมนึง
ปล่อยหน่อย
ไป
อ่ะ
ปล่อยอ๋อคุณจะปล่อยผมไปข้างนอกเหรอ
ปล่อยละ
หืม
ไอ้
คุณให้ผมไม่มีที่อยู่เหรอ
หลบได้หลบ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 อ่ะแต่แต่เขาจะพูดอะไร
ขอโทษ ขอโทษได้ไหม ปล่อยปล่อยอุ้ยอุ้ยเอา
โอ้
บินได้งับคอมากเอ้ย
ทำอะไร
ขอโทษไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรโอเคไม่มีอะไรนะโอเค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 
ไม่มีอะไรครับ ผมจะเป็นเด็กดีครับ จริงๆครับผมสัญญาเลยครับ
โอเค ไม่
ผมสัญญาครับ
คือโอ้ยขึ้นรถดิ
คิดจะขึ้นไปคนเดียวเหรอ
ไป
ไปแล้ว
แม่
ไอ้ทำอะไร
มา
โอ้ย
มาให้งับคอซะดีๆมา
อะไร อย่า ไม่เอา ปล่อยผม
เดี๋ยวนี้ไปไหน
ปล่อยผม
คิดว่าแกขับรถได้คนเดียวเหรอ
ปล่อยอ้า อ้า
จอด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 โอ้ยเลี้ยวยากด้วยตัวใหญ่
ไม่จอดมันจะ
ยางแบนหรือเปล่าเนี่ย
ยางแบนเลยเหรอ
เอ้ยครับนี่แหละ เบียดเลยเบียดเลย
โอ้ ย โอ้ยปล่อยผม
ไม่ต้องไป
โอ้ยปล่อย
ไม่ต้องไป
โอ้ยโอ้ย
ลงรถมาคุยกันก่อน
ได้ลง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 
ลงมา
ก็คุณก็ลงสิ
แป๊บนึงสิ เออเออ
โอ้ย
นี่เนี่ย
ลงมาเร็วเร็ว
เหยียบ เหยียบไปขี้แตกเหยียบไปขี้แตกเหยียบไปขี้แตก
อ้า
ฟื้นขึ้นมาก็จะเหยียบอีก
เอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นี่เนี่ย ลงมาดิ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
งับคอแม่งงับคอแม่งงับคองับ
ไอ้รู้ได้อ่ะ เราทำอะไรเหรอ
พี่ต้าทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ
ทำอะไรเหรอ
ขอโทษพี่ตัน
โอเคได้เลย
ขอโทษ ขอโทษนะ
ไม่ทำอีกแล้ว
ให้อภัยให้อภัยให้อภัย
เออไม่ทำแล้วจ้า
เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
คิดจะขังฉันเหรอเออขอโทษจ้า
โอเค
เมื่อกี้มันอารมณ์ชั่ววูบ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โอเค ให้อภัยให้อภัย
ไม่ได้ตั้งใจครับผมจะเป็นเด็กดีแล้วครับ
เย้
เด็กดีแล้วครับสวัสดีครับทุกคน สบายดีนะไดโนเสาร์ทุกตัวสบายดีเนาะ
ทำไมนี่ใช่ไหมโอเค
เออเออตรงนี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนครับ
ไปกัน
ไม่ใช่
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
เขาสลับ
มาดูหน่อยครับมาดูหน่อย
เออใช่
เขาสลับ
ครับ นี
อ้าวเออ่ แต่เฮ้ยทำกับผมอย่างนี้ใช่ไหม
เอาไป
เก่งแต่กับระเบิดเก่งกับผมหมอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาระเบิดเพิ่มก่อนแกจะต้องตาย
เก่งแต่กับผม
ฉันจะได้รับพนักงานคนใหม่เข้ามาที่นี่ ดูก่อนที่กีตาร์ช่วยหาระเบิดด้วย ไหนวะ นี่มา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 ได้แล้วได้แล้ว
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
อ้าวตายคู่ เฮ้ยหาแล้ว
หาอะไรหรอฮะ
หาระเบิดเปล่าไม่มีไรเปล่าไม่มีไรไม่มีไร
หาอะไรหรอ หาอะไรหรอแกมาเป็นอาหารให้ฉันซะดีๆหรอ
ตบอะไร
เราไม่ทำอีกแล้ว
อ่อนจริงๆอ่อนสุดๆ
จริงๆจะไม่ทำอีกแล้วครับผมปล่อยผมไป
โอเค
ปล่อยผม ไป
เดี๋ยวไปใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไป ไป โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
ๆนะครับ